สวัสดีค่ะพบกับเก๋ที่เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง วันนี้จะพาดูรถกันนะคะ จะเป็นตระกูล Honda นะคะ ใครที่มองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ เครื่องยนต์ที่มีขนาดเล็กแล้วก็ประหยัดน้ำมันเก๋แนะนำน่าใช้ด้วยนะคะ วันนี้จะมานำเสนอกันนะคะ มี สอง คันสีขาวกับสีเทาดำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคันแรกกันนะคะสำหรับคันนี้จะเป็น Honda City นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ S Sedan นะคะ ราคาขายคันนี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สภาพโครงสร้างรถเดิมเลยนะคะ ใครที่มองหา Honda City อยู่นะคะ สีขาวคันนี้สวยพร้อมใช้งานผ่อนแบบฟรีดาวน์นะคะ คันนี้ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ สนใจคันนี้มาชมรถตัวจริงได้ แต่รายละเอียดของตัวรถเก๋จะพาดูรอบคันกันก่อนนะคะ ว่ารถคันนี้จะสวยคุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหน ด้านหน้าของตัวรถนะคะ โคมไฟเป็นแบบโปรเจคเตอร์มานะคะ ไม่มีร่องรอยแตกร้าวใดๆเลยนะคะ สวยๆใสๆแบบนี้เลย ด้านหน้าก็ไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆแน่นอนนะคะ สภาพโครงสร้างรถเดิมทั้งหมด ประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของกระจกรถนะคะ กระจกรถก็เป็นกระจกเดิมเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแน่นอนสำหรับคันนี้ แล้วราคาดีด้วย สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเองนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีขาวนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถแบบนี้เลย มาดูด้านในนะคะ ด้านในนะคะ แผงข้างประตูเขาจะเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำนะคะ โซนคอนโซลหน้า ซอกเสานะคะ ซอกซอกหน้าตรงนี้นะคะ น็อตทุกตัว ไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอน นี่นะคะ ทุกอย่างเป็นโครงสร้างเดิมเลย ซีลยางเดิมๆนะคะ ซีลยางเดิมๆให้มาแบบนี้เลยนะคะ ถือว่าได้รถดีรถสวยไปใช้งานกันเลยนะคะ เบาะด้านในได้เป็นเบาะผ้านะคะ ได้เป็นเบาะผ้าไม่ร้อนแน่นอนนะคะ คอนโซลด้านหน้ากว้างขวาง เครื่องเล่นวิทยุแบบ ซี ดี นะคะ นี่ทุกอย่างน่าใช้มากๆ แล้วราคาดีด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากมาชมรถตัวจริงคันนี้ก็สามารถมาชมรถได้นะคะ ออกแบบมาคือเขาหาที่จอดรถได้ง่ายด้วยแหละนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ด้วยประหยัดน้ำมันแน่นอน ด้านในห้องผู้โดยสารนะคะ กว้างขวางเบาะได้เป็นเบาะผ้ามาแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นเบาะผ้ามา นี่ กว้างขวางจริงๆนะคะสำหรับ Honda City นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ นะ คันนี้นะคะ ถ้าสนใจยังไงก็สามารถแจ้งกันได้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ลูกค้าจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ นี่สีขาวนะ สวยมากนะคะ เดี๋ยวดูห้องผู้โดยสารฝั่งนี้กัน เบาะผ้านะคะ คือเขาจะไม่ร้อนนะคะ นี่ ไม่ร้อนแน่นอนได้เบาะผ้าไปใช้งานกันนะคะ ใครสนใจมาชมรถตัวจริงทักหาเกตได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Honda City หนึ่งจุดศูนย์ เอส นะคะ ด้านในกว้างขวางเช่นกัน มีความประหยัดแน่นอนนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ แต่ได้เครื่องยนต์เทอร์โบด้วยนะ push start มีให้นะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ด้วย ได้เกียร์ออโต้แบบนี้ไปใช้งานอ่ะค่ะใครสนใจสีขาวคันนี้ก็สามารถทักแจ้งเกตได้เลยนะคะ ไปดูอีกคันหนึ่งที่เป็นสีเทาดำนะคะ จอดคู่กันคันนี้ก็จะเป็น Honda นะคะ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ วี เช่นกันนะคะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคาขาย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้สีเทาดำสวยๆ แบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ สภาพโครงสร้างรถเดิมนะคะ คันเมื่อกี้เป็นรุ่น S นะ แต่คันนี้เป็นรุ่น V นะคะเกดต้องขออภัยเผื่อให้ข้อมูลผิดนะคะ แล้วคันนี้นะคะบอกได้เลยว่าสวยมากๆ สีเทาดำด้วย ด้านในเป็นพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction push start มีให้นะคะ เครื่องเล่นวิทยุแบบนี้นะคะ จะเดิมๆติดโรงงานมาเลย เบาะได้เป็นเบาะผ้าเช่นกันนะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะผ้า ถ้าสนใจยังไงแจ้งเกดได้เลยนะคะ มาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันนะคะ แผงข้างประตูฝั่งนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำ ตัวปรับกระจกเป็นแบบไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ ถือว่ารถน่าใช้จริงๆนะคะ นี่ซอกหน้าตรงนี้น็อตทุกตัว ไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอนนะคะ ไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอน แผ่นเพจต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบๆแบบนี้เลย ซอกเสาบีน็อตทุกตัวนะคะ ยางเดิม ด้านในห้องผู้โดยสารก็กว้างขวางนะคะ เบาะได้เป็นเบาะผ้ามา เบาะผ้าแบบนี้เลยนะคะ ให้ความสะดวกมากๆ คันนี้นะคะ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ วี เครื่องยนต์เทอร์โบนะคะ ด้านหลังให้เซ็นเซอร์มา สอง จุดเลยนะสำหรับสีเทาดำคันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากมาชมรถตัวจริง สามารถมาชมรถได้นะคะ รถทั้งสองคันนี้จอดอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ อยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นั่นเองนะคะ มาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้เลย คันนี้นะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อยากได้คันนี้ไปใช้งานแบบฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน นะไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะคะ ถ้าสนใจคันนี้ก็สามารถสอบถามเพิ่มเพิ่มเติมที่เกตได้เลยนะคะ รถทั้งสองคันไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ บอกได้เลยว่าได้รถสวยไปใช้งานกันนะคะ สนใจคันนี้ สีขาวหรือสีเทาดำโทรหาเกตได้เลยนะคะ มาดูรถตัวจริงก็สามารถมาดูรถได้ ดอกเบี้ยเริ่มต้นในการจัดไฟแนนซ์ตอนนี้เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้น มีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า สิบ แห่งเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนสามารถออกรถได้นะคะ แค่โทรทักสอบถามเกมานะคะ เผื่อลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านด้วยนะ แล้วก็ ไม่สะดวกมารับรถนะคะ ถ้าไม่สะดวกมารับรถเอง เรามีบริการส่งรถสไลด์ให้นะคะ มีบริการส่งรถสไลด์ให้ ถ้าสนใจยังไงแจ้งเก๋ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เก๋นำเสนอทั้งสองคันนี้ ใครสนใจรีบโทรหาเก๋ที่เบอร์ด้านล่าง แล้วก็สามารถ add friend กันมาได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ